เคร่งมากไหม ปรับตัวยากไหมคะแต่เอาจริงๆ พอมาถึงจุดนั้นที่ต้องไปเปลี่ยนศาสนาก็คือพิธีหมานนะ ทำใจไม่ได้เลย สวัสดีนะคะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะก็มาตามสัญญานะคะ ที่เคยได้โพสต์สอบถามไปนะคะ ก็คือการทำ Q&A นะคะ หรือว่าถามและตอบนะคะ ของแฟนๆนะคะ หรือบุคคลที่รู้จักฝนนะคะว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ในตุรกีอยากรู้เรื่องอะไรกับการใช้ชีวิตคู่ของเรานะคะ วันนี้นะคะฝนก็จะมาตอบคำถามทุกคนค่ะ คำถามนะคะก็มีไม่มากนะคะ ก็แต่คิดว่าน่าจะมีเรื่องคุยยาวอยู่นะคะ <laughs> ค่ะ คนแรกเลยนะคะก็คือ คุณยาเรนนะคะ <laughs> คุณยาเรนถามว่าชอบการใช้ชีวิตที่ไทยหรือตุรกีมากกว่ากันนะคะ ถามว่าชอบแบบไหนชอบที่ไทยหรือตุรกีนะ มันก็แตกต่างกันไปเนาะที่ไทยก็คือแบบชอบอาหารการกินหลากหลาย แต่ที่ตุรกีอ่ะ การใช้ชีวิตนะคะ คุณภาพชีวิตดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น ด้านขนส่งหรือ พวกสวัสดิการต่างๆนะคะ ซึ่งมันครอบคลุมมากๆเลยนะทุกคน กับเหมือนแบบ หนึ่งครอบครัวนะคะทำงานคนเดียวค่ะ คือสิทธิในการรักษาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันจะครอบคลุมกันทั้งบ้านนะคะ ถ้าฝนมีลูกมีเต้าอะไรเงี้ย ก็จะรักษากันได้หมดเลย คือมีประกันสังคมคนเดียวก็คือรักษาหมดเลย ฝนชอบตรงนี้นะคะ มันรู้สึกแบบว่า มันโอเคมากๆนะคะ แล้วก็รักษาดีด้วยนะคะ รักษาดีนะคะ จากที่ไม่เคยเจอ <laughs> มาที่นี่คือรู้สึกประทับใจเรื่องนี้มากๆนะคะ ก็ ถ้าจริงๆก็ชอบที่นี่นะคะ แต่ว่าถ้าที่นี่มี ของกินนะคะ เหมือนบ้านเรานะ จะสุดๆเลย <laughs> คนชอบมากๆเลยนะคะ ที่สองนะคะ คนที่สองคำถามที่สองนะคะ คุณบีบีนะคะฝนชอบเรียกว่าบีบีนะ <laughs> ไม่โกรธกันนะ ชอบว่าเรียกว่าบีบีนะคะบีมันสั้นไปเนาะก็บีบีนะคะ น่ารักดีอะไรเงี้ยนะคะ คุณบีนะคะ ถามว่าฝนกับสามีเจอกันได้ยังไงนะคะ ฝนกับสามีอายุเท่าไหร่ ฝนกับสามีเจอกันในเว็บนะคะ เว็บหาคู่นะคะ อะไรนะแทงโก้นะถ้าจำไม่ผิดนะแทงโก้นะคะ เจอกันกับสามีในนั้นนะคะ ทุกคน <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้คุยกันนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มาทางตุรกีเลยจริงๆ <laughs> แล้วก็ฝนกับสามีอายุเท่าไหร่นะคะ ฝนอายุ28เข้า29นะคะ ปีนี้เดือนกันยาคือเข้า ครบ29ปี ส่วนสามีก็27เข้า28นะคะ ปีนี้สามีจะเป็นน้องปีหนึ่งนะคะ ทุกคน <laughs> คือเอาจริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าชอบเด็กเลยนะคะ ชอบคนที่แบบว่า30อัพนะแบบให้เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา ไม่คิดว่าจะเจอแฟนเด็กนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างคือเกิดเดือนเดียวกันด้วยนะคะ <laughs> เกิดเดือนเดียวกันด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ คำถามที่3บุคคลที่3นะคะ คุณนานะคะ คุณนาถามมาในเพจเนาะ ผู้ชายตุรกีนิสัยเป็นอย่างไรบ้างคะ คุยอยู่กับแฟนมาเกือบ1 ปีแล้วค่ะ อยากซื้อตั๋วให้เราขึ้นไปหาแต่ไม่กล้า เพราะไม่เคยไปไหนเลยกลัวค่ะ ผู้ชายตุรกีนะคะ ก็เหมือนผู้ชายทั่วไป แต่ตุรกีเนี่ย ถ้าเจอคนที่โรแมนติกก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ก็ทุกที่นะคะ ทุกที่ทุกแห่งทุกหนมีทั้งคนดีและไม่ดีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายตุรกีจะโรแมนติก คำหวานมีแน่นอน เจอแน่นอนนะคะ แต่แฟนฝน คนขี้อาย <laughs> คนขี้อายแล้วก็ ถามว่าโรแมนติกไหม ก็ชอบนะ ชอบโรแมนติกชอบสวีทนะ แต่ว่านางจะขี้อายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะว่าคุยมาปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าเขาจะให้ซื้อตั๋วให้เราขึ้นมา ฝนเองอ่ะก็ขึ้นมาหาแฟนก่อนนะคะ ขึ้นมาหาแฟนก่อนโดยที่ไม่เคยเจอกันเลยนะคะ จากประสบการณ์แล้วก็คือ ไม่อยากให้มานะทุกคนไม่อยากให้มานะคะ ก็คือแบบ ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งนะคะ เอาตัวรอดได้ภาษาแน่นนะอ่ะเอางี้ภาษาแน่นนะคะ มาได้ไม่เป็นไรเหมือนมาท่องเที่ยวนะคะ แต่ถ้าว่ายังไม่แน่นยังกล้าๆกลัวๆอยู่ แนะนำให้เขาไปหาเราดีกว่านะคะ ให้เขาไปหาเราให้เขาไปเจอกันนะคะ อยากให้ศึกษาดูใจกันดีกว่า นิสัยใจคอของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ ต้องศึกษาให้ลึกซึ้งนะคะ ยิ่ง ต่าง ศาสนาด้วยนะคะ เราต้องคุยนะคะ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ ทุกคนเรื่องนี้ <laughs> นะคะ คำถามที่4นะคะ บุคคลที่4นะคะ คุณจงจิตนะคะ ฝนไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ก็ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ผู้ชายตุรกีจริงใจ หรือเจ้าชู้ไหมคะ จริงใจไหม ก็มีไม่จริงใจก็มี หลอกๆก็มีนะคะ ก็คืออย่างคำถามที่3นั่นแหละค่ะ ก็มีทั้งดีและไม่ดี ถ้าเจอจริงจังจริงใจก็จริงจังจริงใจไปเลยนะคะ แบบ มากๆจนบางครั้งเราก็รู้สึกอึดอัดนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าคนตุรกีอ่ะ ผู้ชายตุรกีค่อนข้างขี้หึงนะคะ ฝนไม่รู้ว่าเป็นทุกคนหรือเปล่า ขี้หึงขี้หวงนะคะ แต่จากที่ฟังหลายๆสะใภ้พูดมาก็คือเป็นคล้ายกันหมดนะคะทุกคนค่ะ เจ้าชู้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่คนเหมือนกันนะคะ บางคนก็คือแบบ ไม่ได้สนใจหญิงอื่น ถ้ามีแล้วก็คือมีนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือแบบ ผู้หญิงหลายคนนะคะ พอได้ยินคำว่าผู้ตุรกี จะมีการแบบเบะปากใส่แน่นอนนะคะ เบะปากใส่แล้วก็แบบ ไม่เอาไม่เพราะว่าความเชื่อของเขาก็คือแบบ มีเมียได้4คน เจ้าชู้ปากหวาน ลามก นะคะ ก็แล้วแต่คนเจอจริงๆแล้วแต่คนเจอแต่ฝนน่ะ เมื่อก่อนฝนไม่ได้เดินสายตุรกีก็จริงแต่ว่าฝนก็ไม่เคยแบบว่า ไม่เอาหรือว่าอะไรเงี้ยนะ คือจะคุยนะคะคุยดูก่อนว่าเขามาในแนวไหนนะคะถ้าอันไหนไม่ดีก็คือตัดทิ้งไปแค่นั้นเองนะคะคำถามที่5บุคคลที่5นะคะ <laughs> คุณพี่ชะเอมนะคะคุณพี่ชะเอมนะคะ สามีชอบกินอาหารบ้านเราไหม นะคะ อันนี้พี่ โซเฟียก็ถามมานะคะคำถามเดียวกันนะคะสามีกินอาหารบ้านเราได้ไหม นางชอบกินส้มตำ นะคะนางชอบกินส้มตำ <laughs> เพราะว่าเราได้ถามเขาแล้วเนาะตอนที่เราเรียบเรียงคำถามนะคะเราก็ถามว่าเธอชอบอะไรที่สุดในอาหารไทยอะไรเงี้ยเนาะนางบอกว่านางชอบส้มตำนะคะทุกคน <laughs> นางชอบส้มตำพริก1เม็ด <laughs> ทุกคนไม่กินเผ็ดนะคะไม่กินเผ็ดปลาร้าก็ไม่ต้องนัวมากนะคะแบบว่าคลุกคลิกอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละค่ะนางจะชอบกินส้มตำแล้วก็ ที่มีความคล้ายอาหารไทยก็จะเป็นผัดไทยอะค่ะผัดไทยแบบไปทางตุรกีนิดนึงเนาะไม่ต้องแบบใส่เครื่องทางบ้านเราเยอะนะคะแล้วก็ไก่ทอดนะคะไก่ทอดเหมือนไก่ทอดทรงเครื่องไก่ทอดสมุนไพรบ้านเราอันนี้ กินได้อยู่แต่ก็จะออกมาทางสไตล์ตุรกีนิดๆนะคะอันนั้นก็กินได้อยู่นางก็ชอบอยู่เหมือนกันนะคะ พี่เจเอ็มถามต่อว่า เคร่งมากไหมปรับตัวยากไหม ยาก ฝนน่ะเอาจริงคือฝนน่ะไม่รู้ฝนแยกไม่ออกเลยว่า นางเคร่งหรือว่านางหวงนะคะ เราอ่ะ ใช่บ้านนี้เคร่งเอาจริงคือเขาก็เคร่งตอนที่ก่อนที่เราจะมาเขาก็ขอแบบว่าให้เราอ่ะเปลี่ยนศาสนาได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ว่าโอเคเปลี่ยนได้นะคะแต่เอาจริงๆพอมาถึงจุดนั้นที่ต้องไปเปลี่ยนศาสนาก็คือพิธีหมานนะ ทำใจไม่ได้เลยนะคะคือเรานับถือพุทธมาแบบเนิ่นนานอ่ะ แล้วเราอยู่ดีๆเรามาเปลี่ยนเป็นอิสลามนะคะมันรู้สึกแบบ ใจหายแวบ ใจหายแวบแล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือฝนกับแฟนอ่ะเราสื่อสารกันแบบง่ายๆนะคะง่ายๆไม่ได้มีไวยากรณ์อะไรเลยเป็นคำง่ายๆสั้นๆเอาที่คุยกันสองคนรู้เรื่องนะคะวันนั้นฝนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่านางหมายถึงอะไรเนาะ ยังไม่รู้ว่าพิธีอิหม่านเนี่ยคือการเปลี่ยนศาสนานะคะ ไม่รู้เลยคืนก่อนที่จะไปนะคะ คืนก่อนที่จะไปจองคิวไปบอกเขาไปแจ้งเขาว่าเราต้องการทำอะไรทำอะไรนะ ฝันทุกคนคือฝันว่าตัวเองเข้าไปในโบสถ์นะคะโบสถ์ในวัดอะไรเงี้ยสวยงามขาว คือ <laughs> พอตื่นมาคือฝนก็แปลกใจฝนไม่เคยฝันแบบนี้นะคะแบบ มันเหมือนเป็นการอำลาแบบเข้าไปแบบเหมือนเป็นการอำลาอะไรยังไงไม่รู้นะก็แบบพอตื่นมาแล้วตอนเช้านะบอกว่าเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะตอนแรกฝนก็ไม่เข้าใจว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยพาไปไหนก็ไปฝนก็ไปกับเขา พอไปถึงนะคะเราก็นั่งนะคะเพราะว่านางมีอยู่ท่อนหนึ่งนะคะมีคำอยู่ท่อนหนึ่งนะคะนางให้ฝนท่องนะคะเหมือนการแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนเข้ารับมาค่ะนั่นแหละมันจะมีคำหนึ่งประโยคหนึ่งให้ฝนท่องนะคะนั่นแหละฝนถึงได้เข้าใจว่าอ๋อ ว่านางพาเรามาทำอะไรนะคะแต่ว่าวันนั้นเราก็ไปจองคิวก็เหมือนกับได้กลับมาทำใจนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็คนที่เขารับทำน่ะเขาก็ปลอบใจเรานะเขาปลอบใจเราว่าไม่ต้องเศร้านะเธอเนี่ยฉันดีใจมากเลยที่เธอได้เข้ามาอยู่ใน ศาสนาของฉันนู่นนี่นั่นเขาก็พูดไปนะคะเราก็แบบ แต่เราก็มีความแบบ ใจหายอ่ะจริงๆใจหายจริงแล้วอย่างหนึ่ง คือ เขาก็ขอนะคะ ก่อนตอนแต่งงานเนี่ยเขาก็ขอนะคะว่าเวลาไปเจอครอบครัวเขาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ขอให้เราคุมผมนะให้เราคุมผมตอนแรกฝนก็จะไม่คุมนะคะดื้อนะคะเป็นคนดื้อแต่เราพอเราไปเจอครอบครัวเขาจริงๆอ่ะ ทุกคนผู้หญิงคลุมหมดเลยนะคะเราก็เลยแบบมันไม่ได้สิมัน <laughs> เราจะดูโดดเด่นโจ่งแจ้งเกินไปนะคะแบบจะเป็นแกะดำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคไปเจอครอบครัวเราก็คุมนะคะแต่บางครั้งเวลาออกไปข้างนอกโดยที่แบบว่าเราไปส่วนตัวของเราอ่ะไม่ได้ไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยน่ะ แต่ว่าเราดันไปเจอญาติอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ บางทีก็ มีทะเลาะกันมีแบบ นิดๆหน่อยๆนะแบบมีปากเสียงกันนิดๆหน่อยๆนะแบบเอ้ยทำไมเธอไม่คลุมอะไรประมาณเนี้ยนะ คือ <laughs> ในความรู้สึกว่าเอ้ย ให้ความเป็นอิสระเราบ้างดิอะไรก็จะให้คุมแล้วยิ่งหน้าร้อนด้วยอ่ะไม่โอเค <laughs> มันร้อนร้อนมากค่ะทุกคนจริงๆแต่ฝนสังเกตนะคือ ทางญาติเขาทางพ่อทางแม่เขาอะไรเงี้ยแกก็อยากให้แต่งตัวมิดชิดนั่นแหละแต่ฝนก็แต่งตัวมิดชิดนะไม่ได้แบบโป๊เป๊ะอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เขาก็เข้าใจนะคะ ในส่วนของคุณพ่อเขาเข้าใจแน่แน่ๆเลยเข้าใจมากๆเลยนะคะว่าเราเป็นต่างชาตินะคะญาติเขาพี่เขาชายพี่ชายเขาเป็น พี่สาวเขาอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจว่าเราเป็นต่างชาติบางสิ่งบางอย่างมันก็จะไม่ได้แบบ เป๊ะเหมือนของเขาเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็จะพยายามทำให้นะคะเพราะว่าจากที่เราทำจากที่เราคุมเนี่ย เวลาเราคุมผมหรือแต่งตัวแบบเป็นสไตล์บ้านเขานะ คือเขาจะแฮปปี้มากๆเลยนะทุกคนยิ้มไม่หุบนะคะตั้งแต่สามียันพี่สาวยันญาติพี่น้องพี่สะใภ้อะไรเงี้ยเขาเห็นเขาจะยิ้มไม่หุบเลยนะคะคือเขาจะเอ็นดูเขาจะเอ็นดูเขาจะมีความสุขมากๆนะคะแต่ฝนก็พยายามทำให้เขานะคะ เราก็ไม่ได้ถึงกับว่าทุกข์มากนะคะแต่ก็โอเคเขามีความสุขเราก็ทำให้นะคะ เคร่งไหม นะคะเคร่งไหมก็คือฝนแยกไม่ออกเลยว่าเคร่งหรือหวงนะคะเพราะว่าเวลาฝนไปบ้านคนอื่นที่เขาคลุมผ้าเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือไม่เวลาสังเกตในละครในอะไรเงี้ยนะคะ ฝนก็เห็นเขาแบบอ่ะฝนใส่เสื้อแบบนี้นะคะ คอประมาณนี้ คลุมผ้าปิด เห็นอย่างนี้ไม่ได้นะ แฟนฝนนี่แบบ ขอให้ปิดมิดชิด ใส่แขนยาวขายาว <laughs> มันบางทีมันรู้สึกอึดอัดนะฝนรู้สึกอึดอัดมากเลยฝนก็พยายามพูดคุยกับพี่สะใภ้หลายคนนะคะแบบสะใภ้หลายๆคนที่มาอยู่ตุรกีอะไรเงี้ยนะว่า เป็นแบบนี้ไหม แบบ เขาต้องเคร่งขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าฝนไปสังเกตบ้านอื่นเขาก็ไม่ได้แบบว่าต้องแต่งตัวแบบ มิดชิดขนาดนั้นนะแบบเวลาเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยเนาะมิดชิดขนาดนั้นนะคะแล้วก็แบบบางคนเขาก็ใส่แขนประมาณนี้ นะ คือฝนถ้าฝนใส่แขนยาวบางๆเงี้ย สมมติว่าพี่เขยกับพี่สาวมาใช่ไหมฝนถกแขนเสื้อขึ้น แฟนฝนก็ จะให้เอาลง นะคะจะให้เอาลง วันนั้นจำได้เลยว่าใส่เสื้อแขนยาวแบบคล้ายๆไหมพรม หน้าหนาวเนาะ ก็เห็นคอประมาณเนี้ย มันเป็นคอกลมอยู่แล้วมันเห็นแค่นิดเดียวนะคะ พี่สาว ผัว พี่สาวส่งสายตาให้ผัว ผัวส่งสายตาให้เรา วันนั้นฝนลุกหนีเลยนะ ฝนรู้สึกว่ามันเกินไป <laughs> จริงๆคือฝนรู้สึกว่ามันเกินไปนะคะ แล้วบางบ้านฝนไปเห็นเขา สาวๆบางคนเอาจริงควรจะแต่งตัวมิดชิดกว่าคนที่แต่งงานแล้วด้วยซ้ำนะ แต่ไม่พอฝนไปเห็นเขาคลุมผ้าก็จริง บางคนแขนสั้น บางคนคอวี คอวี บางคนไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วยซ้ำ เขาก็ยังอยู่กันได้ เขาไม่ได้แบบเห็นแบบว่าต้องมาเพ่งเล็งอะไรขนาดนั้น แต่ฝนแบบ ไม่ใส่ถุงเท้า ผัวก็จะมองละ ผัวก็จะมองละ เธอทำไมไม่ใส่ถุงเท้าโน่นนี่นั่น บางทีรู้สึกอึดอัด อึดอัดมากนะคะ ยิ่งตอนที่มาอยู่แรกๆ เชื่อเลย เชื่อเขาเลยจริงๆ เชื่อเขาเลยจริงๆ ว่าสะใภ้ตุรกีร้องไห้ทุกคน ร้องไห้ทุกคนจริงๆ ฝนแทบจะอกแตกตายนะทุกคน คือไม่เคยแบบ มันเวอร์ มันเวอร์มากๆอะทุกคน มันเวอร์มากๆเลยนะ คืออะไรนิดๆหน่อยๆแบบนิดเดียว ไม่ได้เลยนะคะ ฝนก็แบบพอถามได้คุยกับสะใภ้หลายคนที่เขาคลุมผมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันก็ไม่ก็ได้ขนาดนั้น ก็แปลว่าแฟนเธออะหวงเกิน ก็อาจจะใช่ อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ คือฝนมีความรู้สึกว่า ในบ้านอะเราอยู่ในบ้านอะมันน่าจะเป็นสถานที่ที่แบบว่ารีแลกซ์สุดๆ สบายๆ ใช่ฝนคลุมหัว เวลาพ่อกับแม่มาฝนก็คลุม แต่เวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมีย้อยออกมา ย้อยมาใช่ไหม ฝนก็พันหมดเลย บางทีมันก็โชว์คอโชว์อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ คือแฟนฝนจะแบบออฟ สุดๆนะคะ จนแยกไม่ออกเลยว่าหวง หรือเคร่ง อาจจะเคร่ง แต่ฝนก็ไม่เคยเห็นนางละหมาดเลยนะจริงๆ <laughs> จะว่าบาปผัวกับบ่ได้เด้อค่ะ หนูก็ไม่ คือฝนก็ไม่เคยเห็นว่านางจะละหมาดเรื่องจะอะไรนะ ก็แบบ ก็ปกตินะคะ คือนางวัยรุ่นอ่ะ เนาะ เราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็แบบ นั่นแหละค่ะ ก็ฝนก็เล่าให้พี่เจเอ็มฟังเนาะ ก็ คิดดูเอานะคะ <laughs> ว่า เคร่งหรือไม่เคร่ง แต่ถามจริงว่าเคร่งอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับมาก แต่เขาก็ยังแบบว่ามีความเข้าใจเราอยู่ว่าเราเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่อมา พี่โซเฟียนะคะ พี่โซเฟียนี้ได้มารู้จักกันในไลฟ์ของน้องหวันนะ <laughs> คือ FC น้องหวันก็เท่ากับ FC เรานะคะ FC ยาเรนก็เท่ากับ FC เรา FC พี่โซ FC B นะคะ ก็เท่ากับ FC เรา <laughs> คือเรารู้จักกันนะคะในเนี้ยในตุรกีนะเป็นสะใภ้ตุรกีด้วยกันนะคะ พี่โซเฟียถามว่าน้องฝนอยู่ตุรกี กี่ปีแล้วคะ ปีนี้เข้าปีที่2ปลายพฤศจินะคะปลายพฤศจิจะครบ2ปีนะคะทุกคนเพิ่งมานะไม่นานเพิ่งอยู่กันไม่นานนะคะ ปรับตัวยากไหมนะคะปรับตัวอย่างไรนะคะแล้วเรื่องอะไรที่ว่าปรับตัวเยอะที่สุดนะก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะเรื่องการแต่งกายเพราะว่าปกติเราอยู่ไทยเราก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊หรืออะไรขนาดนั้นนะคะแต่มาอยู่นี่อ่ะ กางเกงอะไรนะ5 ส่วนเหรอ ที่มันแบบ เลยเข่าไปเกือบถึงข้ออ่ะ ก็ใส่ไม่ได้ <laughs> ฝนอุตส่าห์เอามานะคะฝนก็ใส่ไม่ได้นะคะก็แบบ เก็บไว้ในนั้นแหละเอาไว้กลับไทยคืนนะก็คือนั่นแหละค่ะเป็นเรื่องพวกนี้แหละ เพราะว่าเรามาเจอครอบครัวที่ไม่ได้แบบหัวสมัยใหม่สักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องนี้ที่ปรับตัวยากนะคะรู้สึกแบบอึดอัดนะคะแล้วก็แบบ อันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้แบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ บางทีไปเจอชุดเดรสที่แบบว่าเลยเข่าไปหน่อยนึงอะไรใส่น่ารักน่ารักเงี้ยนะคะ ปากก็บอกว่าให้เราซื้อได้นะแต่ว่าพอเราซื้อมาแล้วเราจะใส่ตอนไหนอ่ะใส่ก็ไม่ได้นะคะ นางไม่ยอม ไม่เอาไม่โอเคไม่ชอบหึงหวง ก็เลยโอเคไม่ต้องซื้อมันนะคะก็ได้แต่มองไปก็พอนะคะน่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวนี่แหละ ยากสุดนะคะ พูดภาษาตุรกีได้ไหม นะคะอันนี้ยังเป็นคำถามพี่โซเฟียอยู่นะคะ พูดภาษาตุรกีได้ไหมฝนพูดได้เป็นแค่คำๆเป็นคำๆแบบ รู้แค่คำทักทายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำทักทายแล้วก็ บางอย่างก็เป็นคำๆไม่ได้พูดแบบเป็นประโยคปรื๊ดเลยนะคะไม่นะคือสมองฝนไม่ไปเลยนะคะ ถามสามีหันกลับมาลืมแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนค่ะจริงๆคือไม่ไหวนะคะแต่นางก็แบบว่าเสนอนะว่าจะเรียนอีกไหมฝนเคยเรียนนะ แต่เรียนไม่ไหวนะ <laughs> สมองตื้อนะทุกคนพอเรียนเสร็จฝนเหมือนฝนจะเป็นซึมเศร้านะคะฝนก็เลยแบบ มันกดดันมากๆเลยฝนก็เลยแบบ ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> ก็เลยแบบว่า โอเคขอเรียนรู้กับคนรอบข้างไปก่อนนะคะเป็นคำๆไปก่อนอย่างงี้ดีกว่านะคะ ยังเป็นคำถามของพี่โซเฟียอยู่นะคะ อาหารไทยที่น้องฝนเคยทำให้สามีทานและทานได้ แล้วเขาชมว่าอร่อยที่สุดคือเมนูอะไรนะคะ ก็ นี่แหละค่ะเป็นเมนูที่ พูดไปในที่ว่าสามีทานอาหารของเราได้ไหมนะคะเป็นเมนูอะไรก็จะเป็นไก่ทอดกับส้มตำนี่แหละค่ะ นางจะบอกว่าอร่อยอร่อยมากนะคะ <laughs> เวลานางกินอยากกินไก่ทอดนะคะนางจะบอกว่าอยากกิน KFC <laughs> นางบอกว่านางอยากโอเคพอเรารู้ว่าเป็น KFC เราก็เข้าใจแล้วว่ามันเป็นไก่แบบไหนนะคะนางก็จะชอบกินอันนั้นแต่ฝนก็ไม่ค่อยอยากให้กินนะคะเพราะว่ามันเป็นของทอดแล้วก็ นางจะปวดหลังปวดอะไรด้วยนะไม่ค่อยอยากให้กินไก่นะคะ ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเงียบๆไปนะฝนไม่อยากให้กินนะฝนก็เลยไม่ค่อยแบบ จะแบบ ไปพูดสะกิดว่าไก่ KFC อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงนางก็จะอยากกินทันทีนะคะ คำถามพี่โซนะคะคำถามต่อไปนะคะพี่โซถามว่าชอบกินเมนูไหนของอาหารตุรกีนะคะ น้องฝนชอบกินไก่ย่างนะคะ สามีจะเรียกเคบับนะคะเคบับไก่นะคะเป็นไก่ย่างนะคะ ฝน มาที่นี่ครั้งแรกฝน <laughs> กินเมนูนี้แหละ มันเหมือนไก่ย่างวิเชียรบ้านเรานะคะมันจะมีความประมาณนั้นนะคะแบบแต่ฝนไม่ชอบตรงที่ว่าทำไมเขาแบบย่างไม่ค่อยสุกนะคะวันไหนที่ไปกินแล้วเจอร้านที่เขาย่างสุกๆอ่ะฝนจะชอบมากนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ฝนจะกินซุปไม่เป็น อาหารตุรกีก็กินไม่ค่อยเป็น มาพักหลังๆเนี่ยเริ่มกินเป็นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นซุปเป็นโยเกิร์ตนะคะเป็นทุกวันนี้ก็มีความแบบ up level มาตรงที่ว่า <laughs> กินซุปกับขนมปังได้นะทุกคน <laughs> คือคนตุรกีเวลาเขากินซุปใช่ไหมเขาจะเด็ดขนมปังฉีกขนมปังเล็กๆใส่ในซุปนะคะตอนนี้ฝนกินแบบนั้นได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ค่ะนั่นแหละค่ะอาหารที่ชอบก็จะเป็นไก่ย่างกับข้าวนะคะ คำถามต่อไปของน้องหญิงนะคะฝน จะเรียกชื่อเล่นนะคะเพราะว่าฝนรู้จักอยู่เนาะ น้องหญิงถามว่าเมื่อไหร่จะมีตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กทำอยู่ <laughs> ทำอยู่นะคะก็คือแบบ เราก็อยากได้เลยก็คือแบบแล้วฝนก็ร่างกายไม่ค่อยโอเคนะคะประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะประจำเดือนมาไม่ปกติ มา หายหายนะคะแรกๆก็คือแบบโอ้ยเวลาประจำเดือนหายนี่รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากเลยนะคะแต่ตอนนี้คือปล่อยแล้วไม่สนใจแล้วนะคะก็ ปล่อยนะคะปล่อยแล้วนะคะยังไม่ถึงปีเลยนะคะ พี่สาวพี่สะใภ้คุณแม่นะคะ ก็ทั้งคุณสามีนะคะก็เร่งนะคะ ขยันขยอนะคะให้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะไปปรึกษาหมอไปอะไรเงี้ยเนาะ คือฝนก็ถามหลายๆคนนะคะที่เขามีลูกหรืออะไรเงี้ยเนาะแล้วฝนก็เป็นคนที่ชอบฟังด้วยนะคะชอบฟังคนที่เขามีประสบการณ์คลอดลูกหรือกำลังเตรียมจะมีลูกอะไรเงี้ยเนาะก็ ถ้าเราไปหาหมอเขาก็บอกว่าเขาตรวจดูเขาก็จะให้วิตามินมากินอยู่แล้วนะคะ ฝนก็เลยไปแบบ search ดูว่ากินพวกแบบไหนที่แบบว่าเตรียมตัวจะตั้งครรภ์อะไรเงี้ยเนาะฝนก็หามากินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แบบกินยาอยู่เนาะ ก็ยังไม่ได้แบบไปหาหมออะไรเงี้ย แต่แฟนก็รบเร้านะคะ ให้ไปนะคะ ทั้งแม่ทั้งแฟนนะคะ เขาก็ถามว่าทำไมไม่ไปหาหมอทำไมไม่ไปปรึกษาหมออะไรเงี้ยเนาะ ฝนก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ทุกคนฝนก็อยากให้เขามาเขาอยากมาเขาก็มาอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> แล้วแต่ฝนไม่บังคับนะคะ ก็ ตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะ <laughs> น้องหญิงค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะคำถามของคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่ไทยนะคะ คุณแม่ถามว่าเมื่อไหร่จะกลับไทยจ๊ะ คุณแม่คะคือแบบว่า ไม่มี plan เลยจริงๆนะคะ ตั๋วเครื่องบินก็แพงนะคะ คุณแม่กลับแต่ละทีก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะ ก็ยังไม่มี plan นะคะ ก็ รอดูไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะ ก็ ไม่รู้อะรับปากไม่ได้นะคะ ว่าเรื่องกลับไทยเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะ ก็อยู่ที่นี่ก็โอเคอยู่ <laughs> ถามว่าอยากกลับไหมก็อยากกลับนะคะ แต่มัน ไม่มีงบ <laughs> ไม่มีงบจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการทำ Q&A นะคะสำหรับแฟนๆนะคะที่ส่งคำถามเข้ามานะคะที่เราให้ร่วมสนุกร่วมทำด้วยกันเนาะ ก็ได้ตอบไปแล้วนะคะ ไม่เข้าใจอะไรก็แชทมาหลังไมค์ได้นะ <laughs> เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างตกหล่นอะไรเงี้ยเนาะก็ มาถามหลังไมค์ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ กับการทำ Q&A นะคะ ฝนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ